การขอบคุณในทุกสรรพสิ่งค่ะ หนูต้องขอบคุณ key สำคัญอีกหนึ่ง key ค่ะ เมื่อกี้ครูสอนเราขอบคุณอนาคตนะ เรื่องที่สี่คือ การขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจงเกิน สิบเจ็ด อย่างในแต่ละเรื่องค่ะ ไม่มีใครเคยสอนเราบทเรียนนี้นะคะ มันเป็นมันเป็นคอร์สฟรีที่ครูไม่ควรเอามาบอกพวกเรา ซึ่งครูมันจะต้องมีแรงต้านค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเชื่อเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขนาดไหน ซึ่งมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่ปกครองโลกใบนี้ค่ะ สิ่งที่ครูทำค่ะ ครูขอบคุณ สมมติครูขอบคุณการงาน ครูก็จะพูดถึงขอบคุณการงานอะที่เราปรารถนาให้มันเกิดขึ้น แต่ครูขอบคุณเสมือนว่าครูได้รับมันมาเรียบร้อยแล้ว สิบเจ็ด อย่างค่ะ ครูขอบคุณสุขภาพ ครูก็ขอบคุณสุขภาพครู เซลล์ครู ร่างกายครูเกิน สิบเจ็ด อย่างเห็นไหม ครูขอบคุณการเงิน ครูก็ขอบคุณเกิน สิบเจ็ด อย่างค่ะ ครูขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจง แต่ละชนิดเกิน สิบเจ็ด อย่างค่ะ ครูขอบคุณลูกค้า ครูก็ขอบคุณเกิน สิบเจ็ด อย่างค่ะ เราอยากได้ลูกค้าแบบไหนล่ะ เราก็ขอบคุณเขาล่วงหน้าที่เรามีลูกค้าแบบนั้น คุณอยากได้ทีมงานแบบไหนล่ะ คุณก็ขอบคุณทีมงานล่วงหน้าแบบนั้น สุดยอดคอร์สไหมคะ คอร์สฟรีนะคะเนี่ย แค่นั้นเองค่ะ ถ้าหนูไม่เชื่อว่าการขอบคุณเปลี่ยนชีวิตหนู หนูลองทำแบบที่ครูบอก